รู้ไหมว่าขนมไทยที่เรากินกันทุกวันนี้มีต้นกำเนิดจากต่างชาติ เรื่องราวเริ่มต้นในสมัยอยุธยา เมื่อท้าวทองกีบม้าหญิงสาวผู้มีเชื้อสายญี่ปุ่นโปรตุเกสได้เข้ามาเป็นสนมเอกในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในช่วงเวลาที่การค้ากับต่างชาติรุ่งเรือง ท้าวทองกีบม้าได้เรียนรู้การทำอาหารและขนมจากชาวโปรตุเกสและนำมาประยุกต์เข้ากับวัตถุดิบของไทย จนเกิดเป็นขนมหวานนานาชนิดที่เราคุ้นเคยกันดี เช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าความอร่อย คือในช่วงที่กรุงศรีอยุธยากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤต ท้าวทองกีบม้าได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลห้องเครื่องหลวง เธอใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการวัตถุดิบอย่างชาญฉลาด ช่วยประหยัดงบประมาณ และทำให้ราชสำนักมีเสบียงอาหารเพียงพอต่อการรับมือกับภัยสงคราม ท้าวทองกีบม้าไม่เพียงแต่เป็นผู้สร้างสรรค์ขนมหวาน แต่ยังเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง กล้าหาญและมีส่วนสำคัญในการกอบกู้ชาติ เรื่องราวของท้าวทองกีบม้า สอนให้เรารู้ว่า ความรู้และทักษะที่เรามีสามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมได้เสมอ แล้วคุณล่ะ คิดว่าตัวเองมีความสามารถอะไรที่จะช่วยสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคมได้บ้าง แฮชแท็ก ท้าวทองกีบม้า แฮชแท็ก ขนมไทย ประวัติศาสตร์ อยุธยา แรงบันดาลใจ